สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องกี้นักขุดเก่าครับวันนี้ ลุยต่อครับจากเมื่อวาน เป็นงานถมคือเก่าครับ แล้วก็จะต่อเป็นงานสมุง จากทีมงานครับ รถ กับมิตซูแคนเตอร์ โอ้โห นะครับใส่จัดหนักจัดเต็มให้คือเอา นี่ครับรถหาเงินครับแบบนี้ ลงทุนเล็กๆนี่นะฮะ แต่ ได้เนื้อครับราคาเท่ากันครับไอ้รถใหม่ๆได้ครับ แลนเกี่ยวเท่าไรก็คือได้เท่านั้นครับ ไม่กระซับกันกับค่าเกี่ยว 115เจ็ดครับ เห็นกันกับ รถน้อยๆ ใส่4-5 บุ้งครับ ใส่4-5 บุ้งกี ตักสบายสบาย งาน สองคันครับตัวนี้แล่น ยังบ่ทันเข้ามาอีกคันหนึ่ง เห็นหัวแป๊บๆครับพี่ โอ้ มาแล้วครับเจ้าล็อกกี้ยาเก้าเลยครับคัน ใหญ่ครับใหญ่ เอาของใหญ่มาแบก โอ้ถังน้ำมันครับใหญ่ เจ้าล็อกคันนี้ แบกคู่กันกับแคนเตอร์นี่ สุดๆครับ โอ้ นี่ครับ สุดยอด ใส่กับรถใหญ่ สมศักดิ์ศรีแบบนี้ ตักมัน สวัสดีครับ <laughs> เป็นไงครับงานตั้งบุญว่าท่านมีบ่ ว่าท่านมีบ่งานตั้งบุญ ทั้งบ้าน
หาอยู่หาอยู่
โอ้ครับ
คอยมาหาเงินเลย
แม่นครับ เอาเพิ่นให้เอามาหาเลย เดี๋ยวมีงานใช้กับไป ไอ้หมอนี่แหละครับเฮ็ดตามผมกับมาคือกัน ซ่อมรถอยู่บ้านนะครับ ยังเฮ็ดดำให้เขาอยู่เก็บรายละเอียดดำให้เขาอยู่ต่อดำใหม่
รอดำไป
แม่นครับ เขา แม่นซื้อหัวคันซี่มานะครับแล้วมาต่อเป็นดำ
เอาต้องเขาร้านไหน
ผมเอาแต่ค่าแรงครับตัวนี้เหมาค่าแรง20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาท
ครับ
ใส่งานได้เลย
ใช้งานได้เลย
เฮ็ดสีแล้วอยู่บ่
บ่ครับตัวนี้เขาบ่ได้สั่งเฮ็ดสี
สีมีคนเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดผมก็เฮ็ดคือกัน
บ่
ครับ หรือว่าเอา รถใหม่ๆหัวคันซี่มาผมก็ต่อให้เลยให้เหมาเลยจังซี่ก็เหมาอะนะครับ อุ้ยกบ แม่ครับอยู่กับบ้านเลย
จ้า
นี่กบ โอ้เดี๋ยวนะครับเด้อแป๊บนึง กบ
เออ
เพราะว่าผมเฮ็ดรับต่อใหม่เลยอะนะครับต่อเพิ่นขั้นนี่ อันนี้ใหม่เลย ครับผม เอาไปแล้วครับ โอ้สบาย นิ่งเลย ค่อยๆใหญ่ๆเนาะพี่น้อง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลงครับยางใหญ่ๆ ได้ปนเฮ้ย ได้ปนเลยได้นี่
หาขายเนี่ย
นี่ครับ ยังมีของแถมนะครับข้างนอกก็ได้ พอดีปน
พอดีปน เพราะว่ามันเป็นตะมี่หิวข่อยว่า
แล้วนี้ได้ต่องานสมมุติต่ออยู่เลยครับงานสมมุติ3-4 ชั่วโมงชั่วโมง2,300สนใจติดต่อได้ครับ ทำงาน ชั่วโมงงานถมครับรับทุกอย่าง ครับทีมงานเฮา สั้นๆครับคลิปนี้ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เอาสั้นอยู่แล้วครับ ให้เบิ้ง เจาะๆ สวัสดีครับ